นี่นี่เธอ รู้ยัง ตอนนี้สถานีวิทยุมก.ฟังย้อนหลังได้แล้วนะ
ฮะ อะไรนะ
ฉันบอกว่าสถานีวิทยุมก.ฟังย้อนหลังได้แล้ว
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio.ku.ac.th ทั้งข่าวเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ภาษา วัฒนธรรม ทางสถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
คุณผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ AM Stereo Multiplex ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์และทางแพลตฟอร์มต่างๆทั้งเว็บไซต์ YouTube Facebook Live และแอปพลิเคชัน LINE สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่สถานีเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะน้อมนำเอาศาสตร์ของแผ่นดินสู่การปฏิบัติและพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวจากมก.เชียงใหม่ ดำเนินรายการโดยภานุเมธตันรักษาครับ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวจากมก.เชียงใหม่แรงวันนี้อยู่กับผมภานุเมธตันรักษาครับสุดสัปดาห์นี้ปะกันที่นี่นะครับ สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ AM Stereo 612 กิโลเฮิรตซ์ครับวิทยุเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะครับปะกันทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มที่ เอิ้นหากันนะครับข่าวสารดีๆฟังได้ที่นี่นะครับ ท่ามกลางบรรยากาศที่ตอนนี้ก็ฝนมาเป็นระยะระยะเนาะ จริงๆเขาก็อยากขึ้นมาอยู่ตลอดแหละแต่บ่ต้องให้นักนะครับมาแบบพอดีพอดีนะแต่มันก็บ่ อย่างที่เขาคาดนั่นแหละครับเพราะว่าช่วงนี้ปีนี้ ปรากฏการณ์ฝนน้อยกว่าค่ามาตรฐานค่าเฉลี่ยนี่ก็น่าเป็นห่วงอยู่นะครับ ฝนมาช่วงนี้เป็นโอกาสก็ในการกักเก็บมีภาชนะอย่างต่างก็เก็บไว้ก็ดีนะครับ เรามาระวังการใช้รถใช้ถนนครับเป็นเรื่องสำคัญตัวเองนะฮะถนนลื่นหรือว่าขับรถขับราระมัดระวังนะครับระวังที่สุดเลยล่ะครับเพราะว่า มันคนขับบ่เหมือนกันนะครับเนาะมารยาทในการขับขี่ต้องมีนะครับบนเส้นทางใช้เส้นทางโดยกันต้องมี วินัยนะมีน้ำใจบนท้องถนนนะทุกอย่างจะไปได้กันด้วยดีนะครับ ข่าวสารยังคงเข้มข้นมาให้ติดตามเหมือนเดิมนะครับไปที่งานช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ ที่ ผ่านมาก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี นะครับยาวจนถึงวันจันทร์ก็คืองาน ของดีเจียงใหม่งานแรกก็คืองานลิ้นจี่เจียงใหม่นะครับที่โคมตุตาแป คนกันนักขนาดเลยนะครับงานคุณศักดิ์ชัยคุณานุวัฒน์ชัยเดชนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ไปเป็นประธานเปิดงานนะครับหลังจากที่มีการแถลงไปก่อนหน้านี้ เป็นงานของดีของเมืองเชียงใหม่ 10-12 มิถุนายนที่ผ่านมาที่ข่วงประตูต้าแปสำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานพาณิชย์และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องก็ช่วยกัน มาจัดกิจกรรมนะครับโดยลิ้นจี่ก็ถือว่าเป็น ผลไม้เศรษฐกิจแถมอันนึงของเชียงใหม่นะไม่ใช่ว่ามีน้อยนะครับมีนักเหมือนกันนะครับ 2-3 หมื่นตันเนี่ยนะมันจะน้อยเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะสาย ใต้กับสายเหนือเนาะมันจะปลูกกันเนี่ยนะครับลิ้นจี่นี่ฝางไม่อาชีพการกันนักนะครับไม่วางก็มีนะครับ ทางใต้ แต่ว่าที่จะออกมันออกไล่เลี่ยกันตั้งใต้ออกก่อนแล้วออกตั้งเหนือมาตั้งเหนือนะครับบ่ว่าจะเป็นฮงฮวย นะครับกิมเจงอย่างที่พะเยานี่จะนักนะแต่ว่าเชียงใหม่เขาก็ไปที่น้อยๆเหมือนกัน มีพันธุ์จักรพรรดินี่ก็กันลูกกลกันหลวงๆนะครับรสชาติก็ว่ากันไปตามนั้นใครแล้วแต่ใครชอบนะครับหวานอมเปรี้ยวอมเปรี้ยวพ่องนะ เป็นผลไม้นะขึ้นชื่อของเมืองเชียงใหม่นะครับซึ่งทางเกษตรจังหวัดครับท่าน เจริญพิมพ์ขานก็บอกว่า มีการ ขับเคลื่อนเรื่องของสินค้าผลไม้อัตลักษณ์หรือว่าสินค้า GI นะของเมืองเชียงใหม่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้น่าจะชัดเจนขึ้นแล้วก็น่าจะได้รับการประกาศต่อไปซึ่งจะเป็นผลดีกับพี่น้องเกษตรกรตัวนะครับ ผลใหญ่เปลือกหนามีสีชมพูเข้มสวยงามนะครับคล้ายกำมะหยี่นะเป็นว่านะ เนื้อแน่นรสชาติหวานอมเปรี้ยวกลิ่นหอมมีความนิยมของผู้บริโภคนักเลยนะครับน่าจะเป็นแหมอันนึงที่ พี่น้องนักท่องเที่ยวต่างชาติน่าจะชื่นชอบตัวนะเอาไปเป็นเมนูข้าวหวานได้หมดเลยนะครับโรงแรมร้านอาหารก็เอาไป เป็นเมนูต่อยอดนะครับ นอกจากลำไยที่เป็น พืชเศรษฐกิจหลักของเราก่อนหน้านี้แล้วนะครับตอนนี้ก็ลิ้นจี่เนาะมีส้มเขียวหวานนะครับเป็นส้มสายน้ำผึ้งนะครับมีอะไรอย่างมะม่วงม่วงน้ำดอกไม้นี่สุดยอดเลย แต่งานนี้เกิดก่อนก็คืองานลิ้นจี่เนาะเพิ่นก็ ว่าไปนะโดยเฉพาะลิ้นจี่จักรพรรดิที่อำเภอฝางจะเป็นสินค้า GI สำคัญตัวหนึ่งนะครับที่บอก จังหวัดเชียงใหม่ปลูกลิ้นจี่นักเหมือนกันนะครับพื้นที่หนึ่งของประเทศเลยทีเดียวมีพื้นที่ปลูกประมาณ 30,000 เกือบ 40,000 ไร่นะครับผลผลิตรวมแล้วประมาณ 20,000 ถึง 30,000 ตัน ต่อปีนะที่เกิดมาปีนี้ประมาณ 23,000 24,000 ตัน รายได้เฉลี่ยก็ เกินพันล้าน ถ้าบวกว่า ราคาประมาณ50 บาทกิโลกรัมละ50 บาทแบบถั่วเฉลี่ยนะจริงๆแล้วเขา80 90ก็มีนะครับ อันนี้เขาเอาถั่วเฉลี่ยว่าถูกสุดแปลงสุดมาเฉลี่ยกันแล้วก็ตีเลขกลมๆกิโลกรัมละ50 บาท 20,000 กว่าตันนี่ก็250เนาะประมาณพันกว่าล้านละนะครับอันนี้ยังมานับส่งออกอย่างแหมนะครับ นิยมปลูกนักที่สุดก็คือพันธุ์จักรพรรดิ นะครับแล้วก็ลงมากับลงมาเป็นฮงฮวยกิมเจงแล้วก็โอเฮีย ซึ่งแต่ละพันธุ์ก็อร่อยหมดเลยนะครับ ลิ้นจี่เดียวละหลากหลายสายพันธุ์นักนะครับคุณผู้ฟังครับ ส่วน แหมงานที่จะเกิดขึ้นช่วงปลายเดือนก็คือ28 29 30นะครับเป็นงานมะม่วงของดีเมืองเชียงใหม่แหมอันนึงนะครับจัดที่ศาลากลางจังหวัด ใกล้ๆกับสำนักงานเกษตรนะครับก็จะมีการประกวดสายพันธุ์มะม่วงเยอะมากนะครับปีนี้มะม่วงก็ happy กันมากเหมือนกันนะครับราคาแม้จะบ่แพงแต่รายได้ 1,000 2,000 ล้านพุ่นนะครับ ท่านเกษตรจังหวัดบอกเหมือนกันว่ามะม่วงประมาณ 70,000 กว่าตัน นะฮะ แล้วก็ราคาเฉลี่ยกิโลกรัมละ20 บาท 30 บาทลองคิดไปดูคูณ2อ่ะนะพันกว่าล้านละนะครับเพราะนั้นแน่นอนครับ 1,000 2,000 ล้าน แล้วก็ส่งออกไปญี่ปุ่นเกาหลีอย่างต่างๆเป็นคอนเทนเนอร์เลยนะครับมะม่วงน้ำดอกไม้นี่ตอนนี้เนี่ยโหนะป้าวชัยปราการแม่อายนี่ แบบเนื้อหอมขนาดนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลไม้เศรษฐกิจอันนึงที่กระตุ้นเศรษฐกิจเฮาได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นทำงานและทีนี้ เราไปฟังท่านพาณิชย์นะครับท่านนงนภัสนะครับเปิ้น มองเปิ้นก็วางแผนเรื่องของการดูแลเรื่องนี้เศรษฐกิจ ที่มีมูลค่าเนี่ยนะครับ มันเป็นนโยบายที่ขับเคลื่อนอยู่ซึ่ง ในภาคเหนือเฮากลุ่มจังหวัดเฮาก็เนี่ยผลไม้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการจัดการซึ่งเปิ้นมีก็โครงการ โมเดลอมก่อยโมเดลนะในการกระจายผลผลิตออกนอกพื้นที่แล้วก็ช่วยเหลือเพื่อบ่ให้เกิดผลผลิต กระจุกตัวหรือว่า เต็มท้องตลาดอะจนเนี่ยคือราคาตกต่ำนะเพราะฉะนั้นต้องมาช่วยตรงนี้นะครับก็ทำสำเร็จได้เป็นอย่างดีทำ MOU กับอัน ห้างร้านใหญ่ๆนะเพื่อเอามาซื้อนะโมเดิร์นเทรดทั้งหลายแล้วเอากระจายไปยังจังหวัดอื่นๆที่เปิ้นบ่มีอ่ะนะครับเปิ้นก็จะได้กินนะครับเพราะว่าคนเชียงใหม่มันมีนักกับบ่ค่อยมักเนาะอย่างลำไยนะบ่ค่อยมักเลยนะว่ามันอยู่บ้านเฮานักเหลือเกิน เอากระจายไปจังหวัดที่เปิ้นบ่มีก็ช่วยกันนะครับถือว่าเป็นการกระจายเชื่อมโยงกันนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดเรื่องเศรษฐกิจ มูลค่าสูงเนี่ยนะครับท่านพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้เอาไว้เหมือนกันนะครับไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับท่านพาณิชย์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านด้วยนะคะ
ครับขอให้ท่านพาณิชย์สรุปเรื่องของ การสร้างเศรษฐกิจฐานรากนะครับด้วยเศรษฐกิจมูลค่าสูงเป็นยังไงครับเดี๋ยวให้รายละเอียดกับคุณฟังได้เลยครับ
การสร้างความเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากด้วยเศรษฐกิจมูลค่าสูง ปีงบประมาณ 2566 นี้นะคะ เป็นโครงการที่จัดทำขึ้นโดยสำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์ ภายใต้แผนงานยุทธศาสตร์เพื่อสนับสนุนด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม ที่มีเป้าหมายเพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจท้องถิ่น มีความหลากหลายและขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะคะ เป็นโครงการที่ดำเนินการยึดโยงกับประเด็นศักยภาพของพื้นที่เป็นหลักค่ะโครงการนี้นะคะยังส่งเสริมในเรื่องของการสร้างเครือข่ายของผู้ผลิต ผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อขยายโอกาสทางการค้าให้เพิ่มมากขึ้น และก็อีกเป้าหมายที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการส่งเสริมและเพิ่มมูลค่าการค้าชายแดนภาคเหนือ ก็เป็นเป้าหมายสำคัญของโครงการด้วยเช่นกันค่ะ ค่ะโครงการนี้นะคะมีเป้าหมายดำเนินการครอบคลุม 17 จังหวัดภาคเหนือนะคะเพราะฉะนั้นผู้ผลิตผู้ประกอบการที่อยู่ในเขตพื้นที่ภาคเหนือ 17 จังหวัดเนี่ยจะได้รับโอกาสที่จะได้รับคัดเลือกเข้าร่วมโครงการนะคะโดยโครงการนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพที่ตรงกับประเด็นความต้องการของกลุ่มผู้ผลิตและผู้ประกอบการเป็นสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายของเราที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยในเขตพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือเนี่ยก็จะได้รับแรงกระตุ้นนะคะที่จะทำให้ตนเองเนี่ยสามารถดึงศักยภาพขึ้นมาเพิ่มมากขึ้นค่ะ อย่างที่บอกกันนะคะเป้าหมายของโครงการนี้เนี่ยที่สำคัญเนี่ยก็คือการดึงศักยภาพของตัวผู้ผลิตและผู้ประกอบการขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวของโครงการเนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่ทำให้ศักยภาพของผู้ผลิตและผู้ประกอบการเข้มแข็งขึ้นเนี่ยประกอบไปด้วยกิจกรรมหลักๆดังนี้นะคะกิจกรรมแรกเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่เราจะสรรหาวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการถ่ายทอดองค์ความรู้ในเรื่องการค้าและการสร้างแรงบันดาลใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ผลิตผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยก็จะรู้ละว่าธุรกิจของตนเองเนี่ยควรจะต้องเติมหรือเพิ่มหรือลดตรงไหนเพื่อให้สามารถแข่งขันได้นะคะซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่แค่เพียงการค้า ในระบบที่วางจำหน่ายทั่วไปยังรวมไปถึงการค้าออนไลน์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยสำคัญประโยชน์ที่จะได้รับแน่ๆคือตรงนี้อย่างที่สองเนี่ยเขาสามารถเนี่ยทำให้เศรษฐกิจของชุมชนเนี่ยเข้มแข็งขึ้นเพราะว่าเมื่อตัวเขาเองเนี่ยมีศักยภาพที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยการผลิตการใช้วัตถุดิบในพื้นที่การจ้างงานในพื้นที่รวมไปถึงการจำหน่ายตั้งแต่ระดับพื้นที่ภูมิภาคในประเทศแล้วก็ในระดับสากลเนี่ยมันก็ย้อนส่งผลกลับมาเป็นลูกโซ่ที่กลับมาสู่เศรษฐกิจชุมชนให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่พาณิชย์บอกไปนะคะโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ครอบคลุม 17 จังหวัดภาคเหนือนะคะแต่ว่าเราก็จะดำเนินการเนี่ยช่วยกันในเรื่องของการเป็นเจ้าภาพจัดกิจกรรมหลักต่างๆนะคะขณะนี้เนี่ยดำเนินการไปแล้วเนี่ยประมาณ60%ที่จะยกตัวอย่างโครงการที่ดำเนินการไปแล้วนะคะสัก2กิจกรรมที่สำคัญอย่างกิจกรรมแรกที่ดำเนินการไปแล้วเนี่ยรับผิดชอบดำเนินการโดยสำนักงานพาณิชย์เชียงใหม่นะคะก็จะเป็นการดำเนินกิจกรรมที่มุ่งเน้นในการเพิ่มศักยภาพเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในจังหวัดที่เป็นเขตระเบียงเศรษฐกิจภาคเหนือหรือที่เราเรียกว่า Northern Economic Corridor นะคะได้แก่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนและลำปางกิจกรรมย่อยๆที่เป็นกิจกรรมเด่นก็ประกอบไปด้วยการจัดหาวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญด้านการค้านะคะโดยเฉพาะในโลกออนไลน์สามารถสื่อสารให้ผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ยเข้าใจได้ง่ายแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เข้าร่วมโครงการนะคะทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนตนเองนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของ การปรับในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ให้สอดคล้องกับตลาดมากขึ้น โครงการเด่นอีกโครงการหนึ่งที่ดำเนินการไปแล้วเนี่ยดำเนินการโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงรายนะคะ
ครับ
ก็เป็นการจัดประชุมเสวนาเพื่อลดปัญหาอุปสรรคด้านการค้าชายแดนภาคเหนือไทยลาวเมียนมาภายใต้กิจกรรม Northern of Thailand Laos Myanmar Border Trade Meeting นะคะ ซึ่งผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยมีทั้งฝั่งไทย เมียนมาแล้วก็ลาวนะคะ สามารถมาพูดคุยกันแล้วก็ลดปัญหาอุปสรรคในเรื่องการค้าชายแดนการค้าข้ามแดนระหว่างกันได้ ก็ส่งผลให้เกิดการขยายการค้าระหว่างกันได้มากขึ้นนะคะ ที่สำคัญก็คือสามารถส่งผ่านการค้าเหล่านี้น่ะไปจนถึงการค้าในจีนตอนใต้ตามกรอบความร่วมมือ GC CCN ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างโครงการที่เด่นๆที่ทำไปแล้วค่ะ อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นะคะว่าการจัดกิจกรรมต่างๆของโครงการนี้เนี่ยเรามุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของผู้ผลิตผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการเป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้นนะคะ เวลาที่เรารับสมัครผู้ประกอบการหรือผู้ผลิตเข้าร่วมโครงการเนี่ยก็จะมีผู้ที่ให้ความสนใจเนี่ยจำนวนมาก แล้วก็ผู้ที่สมัครเข้าร่วมโครงการเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้ว่ากิจกรรมใดที่จะตอบโจทย์ของการประกอบธุรกิจของตนเองมากที่สุดนะคะ อย่างที่บอกว่าเรามีการจัดทั้งในพื้นที่เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง รวมไปถึงในส่วนของจังหวัดตาก จังหวัดกำแพงเพชร หรือนครสวรรค์ที่กำลังจะดำเนินการในครึ่งปีงบประมาณหลังเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้ว่าตนเองเนี่ยน่าจะเหมาะกับกิจกรรมใดเป็นสำคัญนะคะ
ครับ
อันนี้ก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถพัฒนาศักยภาพของตัวเองเนี่ยได้ตรงกับความต้องการที่แท้จริง อันนี้เป็นเป้าหมายสำคัญของโครงการอยู่แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะทุกท่านเนี่ยที่สนใจที่จะเข้าร่วมโครงการสร้างเศรษฐกิจฐานรากสู่เศรษฐกิจมูลค่าสูงภาคเหนือเนี่ยนะคะ สามารถเข้าไปติดตามข่าวสารได้ผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดภาคเหนือ 17 จังหวัดนะคะ จะเป็นช่วงเวลาต่างๆที่แต่ละสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเนี่ยที่รับผิดชอบดำเนินการ หรือเป็นหน่วยงานร่วมรับผิดชอบดำเนินการเนี่ยจะประชาสัมพันธ์แจ้งบอกอยู่แล้ว ท่านก็เข้าไปดูในเว็บไซต์สำนักงานพาณิชย์จังหวัดภาคเหนือ 17 จังหวัดได้เลยนะคะ แล้วเมื่อท่านเข้าไปอ่านแล้วเนี่ยเห็นว่าตรงไหนที่ ท่านเหมาะสมจะเข้าร่วมกิจกรรมนั้นสมัครเข้าไปเลยค่ะ ระบบการคัดเลือกเนี่ยเราจะมีคณะกรรมการคัดเลือกในทุกกิจกรรมอยู่แล้ว มีความโปร่งใสและชัดเจน ผู้ผลิตผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการตั้งแต่ครึ่งปีงบประมาณแรกที่ได้รับการพัฒนาศักยภาพของตนเองเนี่ยในครึ่งปีหลังเนี่ยกิจกรรมของเราเนี่ยจะเน้นเรื่องการจำหน่ายสินค้าหลายกิจกรรม กลุ่มคนที่ได้รับการพัฒนาศักยภาพแล้วเนี่ยเราจะไม่ทิ้งเราจะเอากลุ่มคนเหล่านี้ล่ะค่ะ เข้ามาร่วมจำหน่ายสินค้าในครึ่งปีหลัง เพื่อที่เราจะได้รู้ด้วยว่าที่เราพัฒนาส่งเสริมศักยภาพเข้าไปเนี่ยเขาเข้าสู่ระบบตลาดจริงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการค้า ออฟไลน์นะคะจำหน่ายสินค้าในพื้นที่ต่างๆแล้วก็การค้าออนไลน์เนี่ยเขาได้ผลตามนั้นจริงหรือไม่ในส่วนของโครงการนี้นะคะในปีนี้เนี่ยหลายๆกิจกรรมเนี่ยเราจะทำในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพเนาะอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่ในช่วงครึ่งปีงบประมาณแรกเพราะฉะนั้นในครึ่งปีงบประมาณหลังเนี่ยเราจะเข้าสู่ขั้นตอนของการเข้าสู่ตลาดจริงนะคะ แล้วก็ในส่วนอีกอันนึงที่เรากำลังจะขับเคลื่อนต่อไปเนี่ยเราจะมีกิจกรรมที่พัฒนาศักยภาพและก็ทดสอบตลาดในกิจกรรมเดียวกันแต่เป็นตลาดของจีนนะคะติดตามข่าวสารได้เลยที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ในหลายๆกิจกรรมเนี่ยที่เราดำเนินการพัฒนาศักยภาพเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะเอาเข้าร่วมงานต่างๆโดยเฉพาะงานลานาเอ็กซ์โปที่กำลังจะจัดที่พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นงานใหญ่ของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนเราก็จะเอากลุ่มผู้ประกอบการของเราเหล่านี้เนี่ย เข้ามาจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในงานนี้ด้วยนะคะจะเห็นได้ว่าเราเนี่ยพยายามขับเคลื่อนนะคะกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการที่เป็นกลุ่มอยู่ในเป้าหมายโครงการของเราเนี่ยเข้าไปสู่งานต่างๆเพื่อให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาได้รับการพัฒนาศักยภาพไปเนี่ยไม่ได้สูญเปล่าเขาสามารถที่จะเข้าสู่ตลาดต่างๆได้ที่เราพิจารณาแล้วว่าเหมาะสมนะคะ ซึ่งแนวทางขับเคลื่อนในระยะต่อไปเนี่ยในปีงบประมาณถัดไปก็แล้วแต่นะคะเราก็จะเอากลุ่มคนเหล่านี้ที่พัฒนาศักยภาพของเราเหล่านี้เนี่ย เรามีแนวคิดที่จะทำให้กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยสุดท้ายจะกลับมาเป็นพี่เลี้ยงนะคะให้กับเศรษฐกิจชุมชนต่อไปนี้เป็นสิ่งที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยกำลังคิดกิจกรรมที่จะทำต่อเนื่องให้กลุ่มคนเหล่านี้ที่พอไปได้แล้วเนี่ยกลับมาเป็นพี่เลี้ยงและสร้างเครือข่ายในพื้นที่เพิ่มมากขึ้นในขณะเดียวกันเราก็จะมีส่งเสริมตลาดปลายทางให้กับกลุ่มพี่เลี้ยงเหล่านี้ด้วยอันนี้เป็นแนวทางที่จะขับเคลื่อนในระยะต่อไปค่ะ
ท่านพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ขอบคุณมากๆนะครับท่านนายณภัทรสังฆกิจนะครับก็มีรายละเอียดข้อมูลต่างๆเดี๋ยวเรายังไงก็ ไปสัมภาษณ์กันในครั้งต่อไปนะครับเพราะว่า เรื่องเศรษฐกิจเรื่องผลไม้รากไม้เรื่องการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเนี่ยท่านพาณิชย์ก็ ต้องเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอยู่แล้ววันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ ส่วนข่าวอื่นครับคุณผู้ฟังครับวันนี้ สาธารณสุขเชียงรายเฝ้าระวังสถานการณ์แพร่ระบาดของไข้เลือดออกโดยลงให้พี่น้องประชาชนช่วยกันกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายอย่างเต็มที่ นายณรงค์ลือชาผู้ช่วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายเปิดเผยว่าสถานการณ์ไข้เลือดออกในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเวลานี้เพิ่มขึ้นหนักกว่าปีที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัดเจนและมีความกังวลว่าจะเป็นโรคระบาดใหญ่ในทุก 4-5 ปีในภาพรวมซึ่งสถานการณ์นั้นค่อนข้างเป็นไปในทิศทางเดียวกันของประเทศเวลานี้ที่มีการระบาดอย่างหนักจึงขอให้พี่น้องประชาชนช่วยกันระมัดระวังอย่าประมาทช่วยกันในการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนและอากาศร้อนสมาชิกยุงลายได้สามารถเติบโตในเวลาอันสั้นโดยเฉพาะช่วงเดือนมิถุนายนถึงกันยายนขอพี่น้องชาวเชียงรายได้เฝ้าระมัดระวังเรื่องปัญหาไข้เลือดออกนี้ตัวซึ่งทางการป้องกันโรคไข้เลือดออก สำคัญที่สุดก็คือบ่ให้มียุงถ้ามียุงก็จะต้องจัดการให้ได้2คือให้ยุงกัดซึ่งทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นองค์ความรู้ที่ทุกเครือข่ายอสม.หรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะได้ช่วยกันรณรงค์สร้างความตระหนักให้พี่น้องประชาชนช่วยกันป้องกันอย่างเต็มที่เพื่อบ่ให้เกิดการระบาดอย่างรุนแรงในทางนี้จากสถานการณ์พบว่าในการสะสมของผู้ป่วยติดเชื้อไข้เลือดออกของจังหวัดเชียงรายถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมมีกว่า100คนแนวโน้มเพิ่มขึ้นแหมต่อเนื่องเนื่องจากเดือนเมษายนนั้นพบแค่20คนพฤษภาคมนั้นพบถึงเกือบ50คนซึ่งก็ถือว่าสถิติของการป่วยติดเชื้อโรคไข้เลือดออกปีนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วง การท่องเที่ยวประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือเชิญชวนโหวตจุดชมวิวดอยดำติดโผ Unseen New Chapter ปักหมุดใหม่ที่เจียงใหม่ นายชัชวาลปัญญารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าทางการท่องเที่ยวประเทศไทยสำนักงานจังหวัดเชียงใหม่ได้เข้าร่วมเสนอโครงการที่จะมีการโหวต Unseen New Chapter ประจำปี 2566 ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มีการนำเสนอจุดชมวิวดอยดำที่อำเภอเวียงแหงเป็นจุดหมายปลายทางใหม่สำหรับนักท่องเที่ยวภายใต้แนวคิด 5 อัญมณีสีดำเมืองเวียงแหงได้แก่จุดชมวิวดอยดำคาเวียร์สีดำท้องฟ้ามืดสลัวถั่วเน่าดำสินค้าโอท็อปขึ้นจืบและเส้นทางทับองค์ดำสมเด็จพระนเรศวรสำหรับจุดชมวิวดังกล่าวนี้ตั้งอยู่ที่ความสูงเหนือน้ำทะเล 1,835 เมตรเมื่อขึ้นไปถึงและสามารถมองเห็นทะเลหมอกอันกว้างใหญ่ชมวิวทิวทัศน์ของดอยหลวงเจียงดาวในช่วงเวลากลางคืนยังสามารถเห็นทางช้างเผือกที่สวยงามด้วยตาเปล่าได้เพราะว่าทัศนวิสัยดีแจ่มใสท้องฟ้าโปร่งเหมือนเดินอยู่บนดวงดาวสำหรับ Unseen New Chapter ของการท่องเที่ยวประเทศไทยนั้นจะมีการคัดเลือกแหล่งท่องเที่ยวจาก 76 จังหวัดและ 1 การปกครองพิเศษโดยมีการเปิดให้โหวตตั้งแต่ 22 พฤษภาคมไปจนถึง 18 มิถุนายนนี้และจะคัดเลือกให้เหลือ20 ตี้ภาคละ 4 ตี้ซึ่งสามารถเข้าไปในเว็บไซต์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคือ tourismthailand.org/unseen-new-chapter รับสิทธิ์การโหวต5สิทธิ์ต่อสัปดาห์1สิทธิ์ต่อ1โหวตแหล่งท่องเที่ยว Unseen 1ภาครวมระยะเวลา4สัปดาห์เมื่อโหวตแล้วจะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลทุกสัปดาห์มูลค่ากว่า1ล้านบาท สำนักงานชลประทานที่1ประชุมเตรียมความพร้อมในเรื่องของการจัดการด้านวิชาการความร่วมไม้ร่วมมือเรื่องการพัฒนาแหล่งน้ำและชลประทานฝ่ายไทยภายใต้โครงการร่วมมือวิชาการไทยและเกาหลีใต้ครั้งที่3นายสุดชายพรหมมนมาศผู้อำนวยการสำนักชลประทานที่1เชียงใหม่ในฐานะกรรมการความร่วมมือทางวิชาการด้านการพัฒนาแหล่งน้ำและชลประทานฝ่ายไทยเปิดเผยว่าทางกรมชลประทานได้มีการประชุมเตรียมเรื่องของคณะกรรมการความร่วมมือทางวิชาการด้านการพัฒนาแหล่งน้ำและชลประทานฝ่ายไทยภายใต้โครงการความร่วมไม้ร่วมมือวิชาการไทยสหรัฐเกาหลีครั้งที่3เพื่อที่เป็นการเตรียมความพร้อมของฝ่ายไทยในการที่เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมครั้งที่7ที่จะมีขึ้นในช่วง 20-23 มิถุนายนนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ การดำเนินการติดตามความก้าวหน้าเรื่องโครงการต่างๆบ่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการทดลองติดตั้งระบบติดตามสถานการณ์น้ำโครงการติดตั้งระบบสถานการณ์น้ำในพื้นที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาปราณบุรีระยะที่2เรื่องของนวัตกรรมในการจัดเทศกาลการเตรียมการจัดประชุมแบบ JSC ครั้งที่ 7 และการพิจารณาซักซ้อมเรียบวาระประชุมของการประชุมดังกล่าวซึ่งสำนักชลประทานที่1เชียงใหม่ได้มีการชี้แจงความรับผิดชอบในการเตรียมประชุมครั้งนี้บ่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่จัดการประชุมนิทรรศการการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการนำดูงานของที่ระลึกงบประมาณค่าใช้จ่ายต่างๆและการเตรียมการในด้านอื่นที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การจัดงานครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามวัตถุประสงค์ของการประชุมต่อไป จังหวัดแพร่จัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามกุฎราชกุมารประจำปีงบประมาณ 2566 จังหวัดแพร่โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดแพร่ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามกุฎราชกุมารครั้งที่ 3 ประจำปีงบประมาณนี้ที่บริเวณวัดลองลือบุญตำบลบ้านหนุนอำเภอ2จังหวัดแพร่เพื่อเป็นการบริการเกษตรกรในเรื่องของพื้นที่ห่างไกลสามารถเข้าถึงการบริการทางด้านการเกษตรของหน่วยงานต่างๆได้รับการแก้ไขปัญหาในด้านการเกษตรให้ครบวงจรในคราวเดียวกันบ่ว่าจะเป็นเรื่องของพืชประมงปศุสัตว์สหกรณ์การเกษตรพัฒนาที่ดินชลประทานบัญชีสหกรณ์และกฎหมายปฏิรูปที่ดินในรูปแบบของกิจกรรมบริการเคลื่อนที่เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกษตรกรได้เกิดการตื่นตัวรับรู้เทคโนโลยีใหม่ๆที่จะนำเอาไปพัฒนาปรับปรุงในพื้นที่สวนไร่นาให้เกิดการใช้และยอมรับนวัตกรรมใหม่ๆในความต้องการต่างๆของตลาดและความเหมาะสมกับประชาชนในแต่ละพื้นที่เองโดยนายสมเกียรติทะฤาษีรักษาราชการแทนเกษตรจังหวัดแพร่ก็บอกว่าโครงการนี้เป็นการดำเนินการของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่จะออกพื้นที่ให้บริการพี่น้องประชาชนเกษตรกรและภาคีการจำหน่ายสินค้าแปรรูปสินค้าการเกษตรจากหน่วยงานองค์กรต่างๆโดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนสถาบันเกษตรกรมอบพันธุ์ป่าพันธุ์พืชให้กับผู้นำในท้องที่เพื่อที่จะเอาไปบริการแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในการเพิ่มผลผลิตหรือเพิ่มสมาชิกของประมงในแหล่งน้ำให้บริการพี่น้องประชาชนเพื่อเอาไว้อุปโภคบริโภคต่อไป จังหวัดเชียงใหม่เตรียมจัดงานลานาเอ็กซ์โป 2023 กรกฎาคมนี้ นายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าได้มีการประชุมเตรียมความพร้อมในการดำเนินโครงการจัดงานแสดงนวัตกรรมและสินค้า ลานาเอ็กซ์โป 2023 ที่จะมีการจัดขึ้นในช่วง 3-9 กรกฎาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สินค้าบริการของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน 1 เชียงใหม่ ลำพูนลำปางและแม่ฮ่องสอนตลอดจนเชื่อมโยงในกลุ่มจังหวัดพื้นที่ภาคเหนือเป็นการส่งเสริมโอกาสทางด้านการนำสินค้าสู่ตลาดและการขยายช่องทางการตลาดกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่โดยมีส่วนราชการหน่วยงานองค์กรต่างๆร่วมประชุมเตรียมความพร้อมดังกล่าวการจัดงานลานาเอ็กซ์โป 2023 ปีนี้จัดขึ้นในแนวคิดของ BCG Creative Lana โดยแบ่งโซนภายในงานออกเป็น 10 โซน ได้แก่ โซนนวัตกรรม Food Valley โซนลานา Craft Folk Art OTOP and SME โซนซอฟต์พาวเวอร์เศรษฐกิจสร้างสรรค์ โซนสุขภาพ Health and Wellness โซนนิทรรศการผลิตภัณฑ์เด่นล้านนานานาชาติ โซนศิลปวัฒนธรรมล้านนา โซน Food Truck and ตลาดประชารัฐ โซนการท่องเที่ยวและสันทนาการ โซนอาหารพร้อมทาน และโซน นวัตกรรมสะอาด ซึ่งเป็นการรวมเอาสินค้าและผลิตภัณฑ์มาจัดแสดงจำหน่ายให้พี่น้องประชาชนครอบคลุมในทุกๆด้าน ซึ่งก็ได้เน้นย้ำให้ทุกหน่วยนั้นดูแลผู้ประกอบการในแต่ละโซน จัดเตรียมยุทธศาสตร์ การดูแลเชื่อมโยง และการใช้มาตรการดึงดูดประชาชนนักท่องเที่ยวเข้ามาจับจ่ายใช้สอยสินค้าภายในงาน เพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับกลุ่มผู้ประกอบการภายในงานนักขึ้นจากบทเรียนในปีที่ผ่านมา วันนี้ขอบคุณนักๆหลายๆครับ สุขภาพดีมีแฮงทุกท่านพักผ่อนอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ภารกิจทุกสิ่งอย่างขอความสำเร็จที่สำคัญสุดดูแลสุขภาพครับ สุขภาพแข็งแรงมีชัยไปกว่าครึ่งเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ฟังครับ ปะกันโอกาสหน้า ผมพนุเมธ ตรัสสารและทีมงานวิทยุมก.ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ